ถ้ากูตายอะ ทุกอย่างก็จบใช่ไหมวะ
ถ้ามึงแหย่ปากกาเข้าไปในรูนั่นนะ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จะเข้าสู่ร่อง เข้าสู่กล้ามเนื้อ ปะทะขึ้นไฟฟ้าหัวใจ หัวใจมึงจะบีบเกร็ง มึงจะมีอาการชัก ตามึงจะหลิ่วไป บรรยากาศรอบตัวมึงก็จะกลายเป็นสีดำ ในขณะที่เมียมึงกำลังหุงข้าวอยู่ในครัว ลูกมึงที่กำลังวิ่งเล่นอยู่ในโรงเรียน มันกำลังรอให้มึงไปรับ
Safe-T-Cut Smart ตัดก่อนตาย เตือนก่อนวายวอด
ทำไมกูไม่มีเมียดีๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างวะ เมียที่แบบเข้าใจกูอะไรอย่างเงี้ย
นี่เน็กเพื่อนผมเอง เพื่อนผู้ซึ่งบอกเลิกกับเมียในวันแห่งความรัก เพียงเพราะว่ามันอยากให้เมียและลูกของมัน ได้เจอกับผัวและพ่อที่ดีกว่านี้ นั่นกับมันก็เหมือนกระแสไฟฟ้าสองขั้ว ที่ไหลมั่วมาเจอกัน แค่มันเจอกันนานไปหน่อย ความสัมพันธ์มันก็เลยกลอยผุกร่อนไปตามกาลเวลา และแค่ความไม่ลงรอยทางความคิด
ใช่ดิ ก็มันคนคิดบวกไง ส่วนกูเนี่ยคนคิดลบ เออ กูก็ได้
มึงจะมองกันต่างช็อต แต่อย่าปล่อยให้มันมาช็อต relation มึงดิ พวกมึง ไม่มีช่วงเวลาดีๆกันบ้างเลยวะ
ภาพสวยๆกับคืนวานวานกลับมาไม่รู้ว่าเมื่อไรแต่ที่รู้เมื่อยามฉันเหงาก็ได้เจอภาพเธอทุก
Safe-T-Cut Smart ตัดก่อนตาย เตือนก่อนวายวอด
ก็เหมือนตอนเนี้ย เออาร์แม่งก็จะตัดเพื่อนตัดฝูงลูกเดียวเลย ไอ้ปุ่ม unfriend น่ะ มันกดง่ายนะเว้ย แต่ไอ้สิ่งที่มันอยู่ในใจอ่ะ กดยังไงก็ไม่หาย จุดยืนมันต่างกันได้ แต่จุดสุดท้ายอ่ะ ยังไงก็เพื่อนกันปะวะ relation ดีๆอ่ะ มันไม่ได้มีไว้ให้ตัดเพราะว่าเอาจริง เหมือน Safe-T-Cut อ่ะ ไม่ตัดถ้าไม่จำเป็น
พูดอย่างนี้ก็ไม่ตายก็ได้
กูไม่ปล่อยให้มึงตายง่ายๆหรอก
ครับ
Safe-T-Cut Smart ตัดก่อนตาย เตือนก่อนวายวอด